แซ่บผักแกงส้ม แซ่บผักแกงส้ม หมูกับตอนใหญ่ๆหั่นเฝ้าๆ อม ลองกินดูนะเพื่อนๆชะอมกับแกงต้มนี่จะอร่อยมากเลยค่ะ อืม แซ่บผักแกงส้ม เพราะว่าทางนี้กินสตอกินกินทั้งเปลือกค่ะ ขูด ขูดขูดแล้วก็ตัดข้างๆแล้วก็กินทั้งเปลือก กินกับน้ำพริกกินกับ ขอบคุณเฟซบุ๊กขอบคุณเลไอ ขอบคุณคุณมาแกงส้ม ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอ สั่งมา สามร้อยยี่สิบ เดี๋ยวแต่สตอเน่าสตอขึ้นหนอน อันอันนี้เพิ่นเก็บมาให้ ข้างบ้าน ข้างบ้านแกงก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน สับปะรด ขอบคุณเฟซบุ๊กขอบคุณเอไอ ขอบคุณคุณมาร์ค ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะไปค่ะ ผัก ผักก็เก็บเอาค่ะ อยากกินสตอติดหญ้าเนี่ย ติดหญ้าเนี่ย โตโน่ ขนาดเปิดแอร์นะ เอาตูดอยู่ข้างในเอาหัวมาซุกขา ติดมากเลยเพราะว่าทางนี้กินสตอกินกินทั้งเปลือกค่ะ ขูด ขูดขูดแล้วก็ตัดข้างๆแล้วก็กินทั้งเปลือก กินกับน้ำพริกกินก็ อยากกินสตอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อยากกินสตอ อยากกินสตอ เพราะว่าทางนี้กินสตอกินกินทั้งเปลือกค่ะ ขูด ขูดขูดแล้วก็ตัดข้างๆแล้วก็กินทั้งเปลือก กินกับน้ำพริกกินก็ แซ่บผักแกงส้ม เพราะว่าทางนี้กินสตอกินกินทั้งเปลือกค่ะ ขูด ขูดขูดแล้วก็ตัดข้างๆแล้วก็กินทั้งเปลือก กินกับน้ำพริกกินก็ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้กินข้าว แกงส้มหมู บ่ได้ไปนาแต่ว่าปลามันก็ยังสวัสดีจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้กินข้าว แกงส้มหมู บ่ได้ไปนาแต่ว่าปลามันก็ยัง ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ หมูกับตอนใหญ่ๆ หั่นเฝ้าๆ ไปค่ะ ผัก ผักก็เก็บเอาค่ะ บ่ใหญ่ค่ะ แกงส้มหมู มะละกอบ้านเราเองสับปะรดบ้านเราเองค่ะ สับปะรด แกงเพราะว่าทางนี้กินสตอกินกินทั้งเปลือกค่ะ ขูด ขูดขูดแล้วก็ตัดข้างๆแล้วก็กินทั้งเปลือก กินกับน้ำพริกกินกับอันอันนี้เพิ่นเก็บมาให้ ข้างบ้าน ข้างบ้านชะอ สั่งมา สามร้อยยี่สิบ เดี๋ยวแต่สตอเน่าสตอขึ้นหนอน บ่ใหญ่ค่ะ แกงส้มหมู มะละกอบ้านเราเองสับปะรดบ้านเราเองค่ะ สับปะรด แกงไปค่ะ ผัก ผักก็เก็บเอาค่ะ แซ่บผักแกงส้ม อ๋อ สั่งมา สามร้อยยี่สิบ เดี๋ยวแต่สตอเน่าสตอขึ้นหนอน เพราะว่าทางนี้กินสตอกินกินทั้งเปลือกค่ะ ขูด ขูดขูดแล้วก็ตัดข้างๆแล้วก็กินทั้งเปลือก กินกับน้ำพริกกินกับ ขอบคุณเฟซบุ๊กขอบคุณเลไอ ขอบคุณคุณมาอันอันนี้เพิ่นเก็บมาให้ ข้างบ้าน ข้างบ้านชะต้มสับปะรด กับมะละกอไส้หมู อืม แกงเครื่องแกงต่อ สั่งมา สามร้อยยี่สิบ เดี๋ยวแต่สตอเน่าสตอขึ้นหนอน ใส่มะละกอครึ่งลูก ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอ สั่งมา สามร้อยยี่สิบ เดี๋ยวแต่สตอเน่าสตอขึ้นหนอน แกงส้ม ต้มสับปะรด กับมะละกอไส้หมู อืม แกงเครื่องแกงเพราะว่าทางนี้กินสตอกินกินทั้งเปลือกค่ะ ขูด ขูดขูดแล้วก็ตัดข้างๆแล้วก็กินทั้งเปลือก กินกับน้ำพริกกินกับทั้งใบใหญ่ค่ะ แกงส้มหมู มะละกอบ้านเราเองสับปะรดบ้านเราเองอ่ะ สับปะรด แกงแกงก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน